ไปดีพี่น้องตอนฮับกราสู่ซ่องเบากาั้งเมื่อนี้กะถ้ากระตื่นมาตั้งแต่ตไปไปไตเช้าเศร้าไปเลยแต่ผลมันตก,กมนกนันไปบ่ได้ทุกคนผลมันตกเง่้ยเลยผลมันเศร้าเราจะเลาะไปทางไหนไกลกุ้งเมื่อนี้แต่ขี้ใหญ่แต่ขี้มันยังหูทุกคนกลับพุ้นแหละพาไปบึงน้ำกันเท่าแหลเส้นทางเท่าจะออกไปเลาะเช้าทุกคนฝนวางตักน้ำกินกันอยู่ทึ้งผม พ้นตกมาคืน,นตื่นมากยังปวดเท้าพักตื่นตั้งแต่ชะเ้าตื่นเชา,ากับไปกับผเป็นพ้นตกจนบ,บักแห้งวางนำกินของเราเินเสียงนกห้องอยู่ทั้งทึ่งผลไลหยุดเลาะขึ้นไปทั้งทั้งฝนนกห้องไลยน่าจะมีมากไหมแถวนะ เงยามาตะแข่เามื่อกี้กะเจอกระหอ,อกสองตัวเคนพระท่านยิง่งเนี่ยผุ่มใหม่หลายมันแรงกับหุ่มใหม่แล้วไหลพระท่านพาก,กันลัดคนละทางเจอไอ้ก,กุ้งของพระท่านได้เขาออกสวยผลตกถ้าผลมาตกออกตอนเสาน่าจะมีโอกาสไหลมันสวยกระหอ,อกเน่เห็นคนก,นออกระหอกแห้งขี้รัก nhóm bố mình hột ngan và lại loại tàu tay của tụi con, tụi con. hay dùng mình pèn em hiến tốt nục đồ ơi có đắng cái xe thì tốt nổi Nó cái xe răm nổi Xuyền thang rồi vừa hút nhanh Nhung và bắt lại Đi nộp khỏng chân rồi Nó cho xéo cái lên ดไปทางไรหนระบาดเนี่ยพี่น้องหมกแหนง่งใครยังไม่เคยเห็นหมกแหนงต้น,นแหนง่งเออคือต้นคาบ้านเขาเนี่ย เป็นยาใช่ดอกดอกแงตระมาศเขาซื้อแพงในเวียดมันซื้อเทิงนะกิโลอะไรเวียดซื้อเดน,นบิบเมนกิโลสิบแปดสิบเก่าแล้วไปจกักตะกอลโลสิบไปพันนี่งาะใหม่เห็นมันกินได้มากมันกิน chắc có hòm màng gì không chín phía sau nữa đây nên nó hơi kheo cắt kìa chín đi đi nên xóng ở đây rồi mày tại vào đây nhưng vào đây vẫn có um um, có um lên có ủm mày còn vẫn ủm đen có ủm đấy nè mà kín này đâu vậy chắc เป็นขามากไหมแลนดเลยพล้นต๊ะกันออกแต่เศร้าผมก็จะดิ้งยิ่งอยู่นี่ออกสวยเลยมันรักอันเห็นคนคนออกแต่เศร้าผมก็จิตดิ้งยิ่งมันอยู่อย่างเรากับแคมปลนะพื่นอ,บน,อ,น,น,อ,บบอนบูได้ยังทำตอนเศร้าบุกกาปะบอนไว้ด้นบมมีคนอยู่พเพราะเส้นทางตัวนี้มันเป็นเส้นทางหากินของ คนเดอะเขามาหลายคนเขาหูยางเครื่องของสิครับผมมีคนเผาปักเครื่องของไวไอยู่ในเต็นบ่อนร่อนมาขึน้นนี่โอ้ปลาทุกคน ดีจะมีฝระบัตเมื่อคืนโอ้โหบ่อเปียกเบดฝนตกแห้งเติมเมื่อคืนดังไฟไว้ตื่นมาดับันเลยไพอชิลุกแต่เศร้าเพราะกระตื่นตั้งแต่สามโมงไปว่าได้ฝนตกบระยุด์เลยเกิดโอดห้องเอ็ดอดเอด็อดบุกังมาก,ก่นเลยยังตาอ้ายยังมา ืนยิ่งเสียพปืนฟืนลายบาดคือิมันอยู่ืนส่นปกังมันมันนกน้อยตันึงยุ่งกับลบงยุงกินปาาทัวนาไว้ยำพนยุ่งไลยสีดยายุ่งกันยุ่งก็เอาไปอยู่เป็นไรทาลุ่นนำไอ้กุ้งพ,พนอนสิมันเลยปลาหมันยินเสียงปืนย,ยิ่งลายบาดเด มาแล้วพี่น้องโบมันคือกันคือกันคือกันได้ได้นกตัวนึงได้นกตัวนึงแล้วกาก็เล่นตัวนึงแล้วก็หอยหอยหอมสองอันนี้สองพอดีเป็นนกครับเป็นซามหล้วกาก็เล่นตัวนึงครับโบมันแต่ก็พอดิกินพอดิกินเพราะว่าเฮามาสองคนในบุกดอกะจำในกี่อิ่มแล้วนี่ยผลข้าพ้นประตกได้ไปแต่เ้าชิได้ยิ่งยุกของห้อก อันนี้เขาออกไปชว่วยแล้วหอกมันเห็นพี่น้องเลยในพระเพิ่ออพอมอีกสองตพี่น้องมือ่องนี้ไอ้กุ้งเผาแล้วแหละไปเลาะยิงมาเมื่อกี้ได้นกหน่อยอมาเพิ่มอีกสองตัวหนึ่งสองสามสี่หา้าหกหนกหากระเล่นหนึ่ง เดี๋ยววันนี้เห็ดผักควกินอีกพี่น้องไว้ที่ป,ปีงมันหน่อยเห็ดผักควาคัพอได้สดหนามันหอนเดี๋ยวเอาไปห้เห็ดผักควาเดี๋วจัดจานผัก ขี่ล้วนพ<ะ>ี่นแ้เออเออใิสตัร์ทดเรื่อสิไปนะตเตังเห็นเหเห็นอ นะเสีดจอยดูเข่าเลยอโอ้ว่าเลายเจ็บหลายตามด้วยหมกเทสใช้บอกข้าวโพ้มันหอม,มนกุกขขมบคข้มบวชใส่ดอกไม้ยอดีซ่นนะโอเควิธีสุดท้ายใส่น้ำ,นำ พอนๆพักัอนไปข้าวปพอนำพดกำลังคักเลยอยากชิมเลย แ่บเลยเพิ่มน้ำบ่เติมน้ำแล้วัวสดน้ำเนาะมันนี่เอาสดน้ำมันนี่โอเคสดหัวอเลยไม,ม่แห้ง ามากินกับกีหอยอีกโอเคเดี๋ยวหาบอลกินเขากันเฮาชิมกันไปได้ชิมมึงด้วมนได้รสชาตนะ <laughs> กำลังหิวเขา้าอืม เร็วงป่ะคบคือเขาเอ้ารียบ้อยเนาะของกินเหรอจัดจานมากมือได้นเ,เนามือได้เนาะชงให้ไปมาเป็นสองคนเลย้องคนแค้นหายมึดียบ้อยเอางน,นกันจานจะไป <c oughs> อโอเคโอเค อ้าวแล้วเด้อทุกคนเด้อมีจีหอยน้ำแล้วก็แก้วเห็ดแล้วกี้จีหอยมามาทุกคนมามาเข่าด้วยอ๋อลุยลุยกันลุยเข่าก็จะเย็นเย็นจำบ่ได้ผชุดน้ำอ่อามาพี่น้องมามเอ้ชิมาก่อนน้อร้องขึ้นบุมีไผ่บุมีเขาแล้วบันนี้ ว่าป้าอันเช่นในการมันกับวัวไก่ที่บ้านประมาณหกเจ็ดกิโลมาอย่แหละี้ยเอาทุกคนหลังจากที่เรากินข้าวแล้วละก็สิพากันเก็บเครื่องเก็บของเตรียมกลับแล้วทุกคนผลชีตุกหั่นหัวอลไรยาดกลับเพราะท่านพักกู้เต้นกู้ฟ้าบัสกลับอะไรแบบนี้หยางกลับอีกอะ สองสามกิโลหอดรถกลับบ้านอีกประมาณรวมๆประมาณเจ็ดหรือหกกิโลนี่แหละแล้วเราบอทางนั้นแล้วเราบอสฝนตกห้ามหัวเดวยอพลันไปไใบตองเอนี่ย

เอาเก็บเครื่องเก็บข้องลแล้วเลยทุกคนกัสิพากันออกเดินทางแล้วบัดนี้ไปลุยเฮายังบวกล้่ะหาบอนประมาณเจกิโลบวกล่าบัดนเนาะบวกลแต่7กิโลก7กิโลไปลุยเฮาไปยัง ไก the so ่ที่หอดบ้านแล้วพี่น้องจำหอดบ้านแล้วหอดพี่อหอดหลุดแล้วหอดวางเขาระเบิดหินจอดได้เลยรถขึ้นมาได้ไหมมันเป็นนภามันเป็นนภาแต่ก่อนมันขึ้นได้อยู่นี่เดี๋ยวทางมันพีคเขามันระเบิดเอาหินแล้วก็ขึ้นมาได้ยังเวังวางเขาระเบิดหินมองเห็นยังวางเขาระเบิดมาทำลาย ชิได้กลับบ้านแล้วไปนี่เพราะว่ามันเริ่มแดดเลยทางลงบ,บักโหกเลยไปกลับบ้านทุกคนเดี๋ยวทุกคนคลิปนี้กับชิได้ขอลาไปก่อนเด้อทุกคนสบายดี